สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำปักหลังของเดือนมีนาคม มาดูไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ สองไม้เท้านะคะ พลังงานของคุณเป็นไพ่สองไม้เท้า ตอนนี้เหมือนคุณอยู่ในภาวะที่อยากคุย อยากเจรจา คือชอบคุย นะคะ หรืออยากเคลียร์ มันไม่ถึงขั้นเคลียร์หรอก แต่หมายถึงว่าคุณมีเป้าหมายในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นที่อยู่ปัจจุบันเนี้ย คุณมีเป้าหมายกับมันนะคะ บางคนที่เป็นคู่รักกันอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการทำงานที่คิดจะทำงานร่วมกันนะคะ หรือบางคนที่เป็นคนคุยก็มีเป้าหมาย คือต่างคนต่างช่วยกัน support อนาคต ซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะ อืม คุณกำลังมีเป้าหมายในเรื่องของความรักอยู่ตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่ ในเรื่องความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณคืออะไร The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากันและเจ็ดไม้เท้านะคะ สี่ดาบ โอเค คุณ โอ้ย แต่จริงๆคุณเหมือนกับ อยู่ในภาวะที่ว่าตัวคุณเองก็ไม่รู้ว่าจะช่วย ช่วย ช่วยคนของคุณได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณเป็น The Hermit มันเหมือนกับ passion มันบางๆ เบาๆ ไม่ได้มี passion อะไรมากสักเท่าไหร่ คือเหมือนกับคุยกันส่วนใหญ่คุยกันเรื่องธุระ ซะส่วนใหญ่ moment ที่เป็น moment ที่โรแมนติกส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยจะมี นะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนไปกันแบบช้าๆ เอื่อยๆ แต่ก็มีความมั่นคง เหมือนกับแฟนของคุณบางท่านคุยกับชาวราศี เมษลัคนาเมษ เหมือนกับคนคนเนี้ยนะคะ เขาจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร อยู่คอยควบคุมความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ ได้อยู่เรื่อยๆ คือเมื่อเขาหายไปกลับมาเขาจะมีเหตุผลให้คุณได้เสมอ จนทำให้คุณตอนที่คุณโกรธเขาอ่ะ ก็หายโกรธไป ลืมความโกรธไป แต่คุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเหมือน เขา มี เหมือนเขา เขาอาจ จะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ปกปิดคุณเอาไว้อะ เป็นความรู้สึกภายในใจนะคะ อืม แต่คุณรู้สึกว่ามันยังหาไม่เจอว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไร นะคะ อืม อ่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ อืม ถ้าเป็นสถานะไม่ชัดเจน เขารู้สึกว่าคุณยังเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขานะ ในความสัมพันธ์นี้เขาก็ยังอยากคุยกับคุณต่อไปนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าตัวเขาเอง อยากรอดูไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์นี้ คุณเป็นความตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจ ที่มีคุณในความสัมพันธ์ตอนนี้อยู่ นะคะ อือฮึแต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้มีกฎเกณฑ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ คือเหมือนเขามีกฎเอาไว้ว่าคนรักของเขาต้องเป็นยังไงแบบไหนแบบไหนนะคะ ซึ่งวันหนึ่งคุณจะได้เห็นเขาเผยกฎเกณฑ์นั้นออกมาเอง หรือง่ายๆเขาจะพูดให้คุณฟังว่า เขาชอบ คนในลักษณะแบบไหน เขาอยากให้คุณทำอะไรให้กับเขานะคะ อืม แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ อืม อืม โอ้ชัดเจนเหมือนกันนะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคะความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ มันจะมีเหตุทำให้มีปัญหากัน นะคะ เหมือนคุณจะไปรู้ว่า ความรู้สึกของเขาข้างในอ่ะ คุณไปรู้ว่าใครอยู่ในใจเขาอะต้องบอกงี้ เนี่ย คุณจะไปรู้ว่ามีใครอยู่ในใจเขา แล้วคุณจะอยู่ในโหมดที่แบบ อ้าวฉันยังไม่ใช่หรอ นะคุณจะไปรู้ว่ามีใครอยู่ในใจเขาในความสัมพันธ์ตรงนี้ และหลังจากนั้นความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเขาเองก็ยังเขาเองจะเขาเองก็ไม่รู้ว่าคุณรู้แล้ว เขาเองก็ยังจะแบบเหมือนเดินหน้าคุยกับคุณต่อไปมีความรู้สึกดีๆกับคุณต่อไป นะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะ แต่ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีเกณฑ์ทะเลาะกันในตอนแรกด้วยนะต้องระมัดระวังนะคะมีเกณฑ์ทะเลาะกันในตอนแรกมีเกณฑ์แตกหักกันอยู่บ้างแต่ไม่ถึงขั้นเลิกลานะคะอืม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่สถานะคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Justice บางท่านอาจจะได้เจอหรือได้คุยกับคนชาวราศีตุลลัคนาตุลแต่เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามามีเกณฑ์ที่อาจจะมีผู้ใหญ่หรือมีใครติดต่อมาให้อาจจะเป็น พ่อแม่ของคุณก็ได้หรือพ่อสื่อแม่ชักเพื่อนฝูงสังคมติดต่อใครมาให้ที่เป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือมีเอ่อ ลักษณะจะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยทันสมัยต้องบอกงี้เฉยๆหน่อยแต่ว่ามีความมั่นคง นะคะหรือลักษณะเขาเป็นคนที่แบบนิ่งๆดูไม่ได้มีความโรแมนติกไม่ได้ดูเจ้าเสน่ห์ นะคะอืม สถานะไม่ชัดเจนไพ่อยากบอกอะไรคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะยังไม่ได้คอมมิตเมนต์ในปักนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนต่อไป ไม่มีอะไรผูกมัด อย่างที่บอกคุณอาจจะมีเกณฑ์ไปเจอว่า เขา มีใครในใจที่ยังลืมไม่ได้นะคะ อืม สถานะคนมีคู่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ อืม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  โอเค สถานะของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ช่วงนี้คุณอาจจะวุ่นวายกันมาก วุ่นวายกันในเรื่องจัดแจงสิ่งต่างๆ เรื่องแม้แม้กระทั่งเรื่องของตัวคุณ เรื่องของตัวเขา เยอะแยะมากมายไปหมดเลยในช่วงนี้ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกัน นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกัน จัดการเรื่องงาน จัดการเรื่องอะไรต่างๆ คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยกัน แต่ก็ยัง ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่บ้าง นะคะ ปัญหาหลักๆของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการคุยกันด้วยจุดยืนที่ไม่ตรงกันในบางเรื่องนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพฤษภสำหรับคนมีคู่นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่การงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ในเรื่องของการงานค่ะ ระวัง เอ่อ ต้องบอกว่าในเรื่องของการทำงานของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวัง คน เอ่อ ระวัด ระมัดระวังเรื่องการงานที่มันผิดพลาด อาจจะมีคนแบบว่าพูดอะไรให้คุณล่อลวงคุณหรือว่าหลอกคุณในเรื่องของการทำงาน ให้คุณเกิด ข้อผิดพลาดอะ เอาง่ายๆ โดนหลอกเรื่องงานทำให้เกิดข้อผิดพลาดอะค่ะ จบง่ายๆสั้นๆเลย แล้วเกิดเหตุการณ์แบบก็อสซิปคนนินทาขึ้นมาที่ทำงาน นะคะ ก็ต้องระมัดระวัง อืม นะคะ ก็ต้องทำงานของเราให้ดีนะคะ ส่วนใครที่กำลังหางานอยู่มีเกณฑ์ได้หรือไม่ ก็มีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานอยู่ นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานอยู่ จะเป็นงานใกล้บ้านด้วยนะคะ ทีนี้มาดูคนที่ทำเกี่ยวกับเป็นเจ้าของกิจการ อ่ะ ต้องบอกงี้ว่าในเรื่องของสัญญงสัญญาต่างๆ อย่าต้องระวังนะคะ อย่าให้ใครมา ทำสัญญาปากเปล่า เพราะมีเกณฑ์โดนหลอกได้เหมือนกัน นะคะอืม โดยเฉพาะคนที่ทำงานออนไลน์ ธุรกิจออนไลน์ก็มีเหตุทำให้เสื่อมเสีย เสื่อมเสียชื่อเสียง ก็ต้องระมัดระวัง นะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ การเงินชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ อืม ใครรอเงินกู้อยู่มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ เอ่อ ส่วนการเงินของคุณโดยทั่วไปเป็นยังไงบ้าง มีกินมีใช้มีจ่ายอยู่นะคะ อือฮึ เนี่ย มีเหตุที่มีเงินเข้ามาใช่ไหม แต่ก็ด้านมีเหตุที่จะทำให้เสียเงินโดยที่ใช่เหตุนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ กับการเสียเงินเรื่องพวกนี้นะคะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการติดตามค่ะ